พบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับ วันนี้นะครับมาในเรื่องของหลอดไฟนะครับ PAR56 นะครับหลายคนในวงการสระว่ายน้ำก็อาจจะคุ้นชินกันดีนะครับ คำว่า PAR56 ก็คือเป็นประเภทนะครับของหลอดนะครับหลอดแบบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีไอ้ นะครับ เขี้ยวแบบนี้นะครับ เวลาต่อสายก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ แบบอย่างเงี้ยนะครับ PAR แบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า PAR56 นะครับโอเค ที่หลอดก็จะเขียนแบบนี้นะ PAR56 นะครับ โอเค PAR56 มันก็จะมีหลายแบบหลายโมเดลด้วยกันนะครับ แบบเดิมเลยนะครับ ซึ่งคุ้นชินกันดีก็จะเป็น 300 วัตต์ 12 โวลต์นะครับมีหลายยี่ห้อนะ ไม่ว่าจะเป็น Aton Pool หรือเป็น Emuk หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ PAR56 นะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับในแบรนด์ของ Whale pool นะครับ Whale pool นะครับ มีหลายรุ่นหลายโมเดลด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ โมเดลเดิมเลยเดิมๆ same ๆเลยนะครับ 300 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือ แสงสว่างสูงนะครับ แสงสว่างสูงมากเป็นฮาโลเจนนะครับ 300 วัตต์ 12 โวลต์ AC นะครับ ให้แสงสว่างเป็นแสง warm นะครับ warm white นะครับ เป็นฮาโลเจนนะครับ Halogen warm white 300 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ Whale pool นะครับ มาในรูปกล่องแบบนี้เลยนะครับ โอเค กล่องดูดีนะครับ หลอดนะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ ใช้ได้กับทุกยี่ห้อที่เป็น PAR56 นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองต่อดูนะครับ โอเค ถ้า 300 วัตต์ก็ต้องใช้กับหม้อแปลง 300 วัตต์นะครับ 12 โวลต์นะครับ AC นะครับ โอเค ต่อเข้าไปนะครับ ก็ เปิดเลยนะครับ โอเค แสงออกแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น 300 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ เปิดนานไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในน้ำนะครับ ความร้อนสูงมากนะครับ แตกเร็วนะครับ ข้อดีแสงสว่างสูงนะครับ ถ้าจำเป็นที่ต้องใช้แบบเดิมอยู่ก็คือ 300 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ ก็เข้ามาดูราคาพิเศษที่WinWinPoolได้นะครับ นี่คือ 300 วัตต์ 12 โวลต์ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับสระสโมสรหรือสระหมู่บ้าน อะไรต่างๆนะครับ โรงแรม บางทีนะครับ LED ทุกวันนี้มันมาใหม่เยอะ แต่ราคานะครับ บางทีบางเจ้ายังแพงอยู่นะครับ การขออนุมัติงบประมาณก็ยังยากอยู่จำเป็นต้องใช้ 300 วัตต์เหมือนเดิมที่WinWinPoolของเรามีนะครับ โทรมาบอกน้องๆฝ่ายขายว่า 300 วัตต์ 12 โวลต์ Whale pool นะครับ โอเค มีจำหน่าย ราคาพิเศษแน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวถัดไปนะ เดี๋ยวเรามาดูแบบใหม่นะ โอเค เดี๋ยวมาดูถัดไปนะครับ เป็น LED แสงขาวไว้นะครับ PAR56 นะครับเปิดกล่องขึ้นมานะครับ มี โฟมอย่างดีนะครับ กันกระแทกนะครับ LED นะครับ โอเคแน่นอน LED นะครับ แสงสว่างที่ทำออกมาก็ใกล้เคียงเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือ ประหยัดพลังงานลงเยอะมากนะครับ 12 วัตต์นะครับ ตัวนี้ 12 วัตต์ 12 โวลต์ AC เช่นเดียวกันนะครับ สามารถไปติดในโคม 300 วัตต์แบบเดิมได้นะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ เพราะว่าเป็นประเภท PAR56 เหมือนกันนะครับ แต่ทำมาเป็นในรูป LED นะครับโอเคแสงตัวนี้นะครับ จะออกคนละโทนกับตัว 300 วัตต์นะครับ 300 วัตต์จะเป็น warm white นะครับ ตัวนี้เป็น white ธรรมดานะครับ แสงก็จะออกโทนขาวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะครับ ครับหม้อแปลงที่จ่ายก็นะครับต้องมากกว่า 12 นะครับ หรือ 12 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ ขึ้นไปนะครับ โอเค หม้อแปลงใหญ่กว่าไม่เป็นไรนะฮะ โอเค โอเค แสงออกขาวแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยวงเล็บใส่ในโคม 300 วัตต์แบบเดิมได้นะครับ อย่าลืมทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนโคมนะครับเปลี่ยน O-ring ของหลอดด้วยนะ จะได้กันน้ำได้อย่างดีนะครับ โอเค ผ่านไปนั่นก็คือนะครับ 12 วัตต์ 12 โวลต์ PAR56 ไว้นะครับ Whale pool นะครับ มีงบประมาณพอที่จะเปลี่ยนได้เปลี่ยนออกไปนะครับ ข้อนี้พวกนี้ข้อดีคือทนทานนะครับ อายุการใช้งานยาวนานขึ้นประหยัดพลังงานมากนะครับ กว่าเดิมเป็น 10 เท่านะครับ โอเค อันนี้คือนะครับ warm ต่อไปนะครับ เรามาดู รุ่นถัดไปกันเลยนะครับ เร็วๆไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็นแสง white อยู่นะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเติมไปก็คือ กำลังวัตต์สูงขึ้นจำนวน LED มากขึ้นนะครับ ตัวแรกที่ผ่านไปเมื่อสักครู่จำนวน LED ที่อยู่ข้างในคือ 144 ดวง ตัวนี้คือ 252 ดวงนะครับทำให้กำลังวัตต์มันสูงขึ้น แสงสว่างสูงขึ้นนะครับ ก็คือ 20 วัตต์ 12 โวลต์ เรามาดู สว่างขึ้นไหม โอเค ตัวนี้นะครับ AC นะครับ สลับขั้วได้ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าอย่าเอา 220 มานะครับ ระเบิด โอเค ลองดูแสงที่สว่างขึ้นไหม โอเค โอ้ สว่างมากเลยครับ ตัวนี้ สว่างมากจริง นี่คือนะครับ 20 วัตต์ 12 โวลต์ PAR56 นะครับ Whale pool โอ้ สุดยอดมากตัวนี้นะครับ แสงสว่างดีนะครับ ประหยัดพลังงาน อายุการใช้งานยาวนานนะครับ นี่คือ PAR56 20 วัตต์ 12 โวลต์ ต่อไปกันเลยเร็วๆนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ PAR56 เช่นเดียวกัน มีแบบไหนอีกคุณวิชาลองมาดูสิ คราวนี้จะเป็นแบบสีละ RGB นะครับ RGB ตัวนี้ก็คือเป็นแบบสีนะครับ ตัวนี้โมเดลนี้นะครับ LED ที่อยู่ข้างใน 252 ดวงนะครับ 252 ดวง เป็นแบบ Auto Cleaning Auto Change Color นะครับเดี๋ยวลองมาดูสีกันสิว่าเป็นแบบไหนนะครับ โอเค อันนี้เป็นแบบเปลี่ยนสีนะครับแบบ auto นะครับ automatic change หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ one program นะครับ เวลาจ่ายไฟเข้ามานะครับก็จะ run นะครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่เบื่อนะครับเบื่อแล้วนะครับสำหรับแสง warm white เดิมๆนะครับ อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็เลือกใช้นะครับหลอด PAR56 แบบนี้ไปเปลี่ยนแทนโคมเดิมหรือ นะครับมีแบบที่ไปเป็นโคมใหม่เลยก็มีนะครับ แต่ต้องการซื้อหลอดอะไรเปลี่ยนนะครับ หมุนเวียนสีไปง่ายๆแบบนี้นะครับแสงสีสวยงามก็ Automatic Change นะครับ Whale pool PAR56 นะครับรุ่นนี้ 20 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ ไปดูตัวใหม่สิโอเค ตัวนี้หยุดไม่ได้นะครับ โอเคแต่รุ่นตัวนี้จะ มีราคาไม่แพงมากเท่ากับรุ่นที่หยุดได้นะครับโอเค เรามาดูตัวถัดมานะครับ ตัว2ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นแบบ RGB เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นรุ่นที่มีรีโมทนะโอเค ในกล่องเลยนะครับก็จะมีรีโมทมาด้วยนะครับแบบนี้ถ่านยังไม่ได้ใส่มาให้นะเดี๋ยวขอเวลาใส่ถ่านแป๊บนึงนะครับ โอเคใส่ถ่านแล้วเรียบร้อยนะครับรีโมทโอ้น่ารักเลยมาดูวิธีการต่อนะครับ ก็ต่อเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ PAR56 นะครับ12ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ12 วัตต์นะครับ12 โวลต์นะครับ โอเค ลองเปิดดูสิ นะ เราตัวนี้นะครับสามารถใช้รีโมทเลือกสีได้นะฮะ ลองดู โอเคเราหยุดทีละสีได้นะฮะ โอเค เราสามารถหยุดทีละสีได้หรือว่าหมุนแบบออโต้ไปเรื่อยๆก็ได้นะ เพิ่มความเร็วความช้าได้ที่ตัวรีโมทนะ โอเคอันนี้นะครับจำนวน LED นะครับ144 ดวงนะครับมีรีโมทมาด้วยนะครับ12 วัตต์ 12 โวลต์เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆไปดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็เป็น RGB เช่นเดียวกันนะครับ control โดยรีโมทนะครับหรือจะเปิดให้ run แบบ auto ก็ได้นะครับถ้าชอบรีโมทเลือกสีหยุดสีได้ก็ใช้รีโมทนะโอเคเดี๋ยวลองมาต่อดูกันครับ โอเคเราจะสังเกตเห็นว่านะครับสว่างขึ้นมากนะครับ จาก 12 วัตต์เป็นนะครับ 20 วัตต์นะครับจำนวน LED เพิ่มมากขึ้นจาก 144 เป็น 252 นะครับโอเคสว่างมากครับตัวนี้นะครับหยุดสีได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค หยุดสีได้เพิ่มความเร็วความช้าได้นะฮะ โอเค ความเร็วความช้าของ step control ที่รีโมทได้นะครับ ใช้ไม่ยากครับตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแทนของเดิมที่เป็น Halogen ได้หรือเป็น LED ที่มีใช้เป็น white อยู่อยากเปลี่ยนนะครับ บรรยากาศบ้านก็หันมาใช้ RGB นะครับ เพิ่มความนะครับสวยงามในยามค่ำคืนนะครับพบกับ LED นะครับของ WinwinPool 556 นะครับมีหลากหลายรุ่นเหลือเกินนะครับเลือกใช้ตามที่เราต้องการนะครับ หรือจะยังคงเป็น Halogen แบบเดิมอยู่นะครับงบประมาณยังไม่เยอะก็มาที่ WinwinPool ของเราได้เช่นเคยนะครับ หรือจะโทรเข้ามานะครับสอบถามราคาพิเศษกว่าใครแน่นอนก็ 025081326ถึง7นะครับต่อฝ่ายขาย 102ถึง107สำหรับผมปีชาวันนี้ Whale pool นะครับ PAR56 มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ